เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศี สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ หนึ่ง เลขเด่นประจำวัน สอง เลขปิงปอง สาม เลขสูตรนำโชค สี่ รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร เอส ซี บี ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ไอ ดี ไลน์ นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ไอ ดี นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขนั่นเอง กับวันนี้เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ครับ แล้วก็มาพบกันเป็นประจำวันนี้ช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า หมอแมนมีอาการไม่สบายนิดนึงนะครับ ก็ ภูมิแพ้กำเริบแล้วก็เป็นไข้ด้วยนะครับ แต่ตรวจโควิดแล้วเนี่ยไม่เป็น <laughs> นะครับ ไม่ว่าเออแต่ตรวจแล้วไม่นะ ตรวจแล้วไม่ อ๋อไม่เป็นเหรอ เปล่าฮะ ไม่เจอหมอ <laughs> อันนี้มุกนี้เก่าแล้วไม่เล่นกันแล้วกัน <laughs> นะครับ แต่ว่า <coughs> ขออภัยฮะ ก็อาจจะมีอาการไออยู่นะ จริงๆก็ไอเป็นปกติแล้ว เพราะว่าภูมิแพ้ด้วยนะครับ เดี๋ยวปีนี้คงได้รักษากันอย่างจริงจังสักทีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มาพบกับพี่ๆน้องๆเนี่ยตามนัดนะครับ ทุกๆงวดในเดือนมกราคมเนี่ยเราจะเจอกันหนึ่งงวดนะครับ ก็คือ สิบเจ็ด มกราคมนะ เดี๋ยวพองวดถัดไปก็เป็นหนึ่งกุมภาพันธ์แล้วนะ คราวนี้เราไม่ให้ผู้พร่ำทำเพลงนะ ปีใหม่นี้เราก็อาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนนะรูปแบบไปบ้างนะครับ แต่รับรองว่าเรื่องข้อมูลเนี่ยก็ยังเข้มข้นนะ เช่นเคยนะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จับกันลูกปิงปองสี่ลูกนะครับ แทนธาตุทั้งสี่นะครับ ไฟดินลมน้ำ แล้วจับได้ลูกไหนเนี่ยจะพูดถึงธาตุนั้นก่อนนะครับ เรามาจับกันก่อนเลยนะครับ ได้หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งนี่คือธาตุไฟนะครับอ่ะราศีธาตุไฟก็ประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะครับ เรามาที่ราศีเมษก่อนนะครับ ราศีเมษและลัคนาราศีเมษ สื่อนำโชคของคุณนะครับ จะมาจากการเจ็บป่วยนะครับ ความไม่สบายหรืออุบัติเหตุต่างๆนะครับ ถ้าคุณมีการเจ็บป่วยในช่วงนี้ก็ลองซื้อเกี่ยวกับบิลค่ายาก็ได้นะครับ หรือเลขห้องโรงพยาบาลนะ หรือว่ายอดนะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็ได้หมดนะครับ แล้วก็ยังเป็นดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วย เพราะว่า เมื่อช่วงต้นเดือนต้นไม่ใช่ต้นเดือนสิปลายเดือนของธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะดาวพระเกตได้โคจรเข้ามาทับลัคนาราศีอยู่คู่กับดาวพฤหัสบดีนะครับราศีเมษก็จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมเรื่องของ การปฏิบัตินะครับเรื่องของศาสตร์ความเชื่ออะไรต่างๆเกี่ยวกับศาสนาเลยหลักๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเคารพนับถือหรือว่าเครื่องรางของขลังที่ติดตัวประจำตน ที่อยู่กับคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับราศีเมษนะฮะอย่างแรกให้ไปถวาย สังฆทานยานะครับทำบุญให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยให้ทำบุญเกี่ยวกับคนแก่คนเฒ่าคนชรานะครับเลขนำโชคนะครับสามหมายเลขราศีเมษได้แก่เจ็ดห้าเก้า สีนำโชคเน้นสีม่วงและสีเหลืองนะครับต่อมาครับราศีและลัคนาราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์เนี่ยสื่อนำโชคให้พิจารณาจากเอกสารค่างวดต่างๆนะครับหรือว่าใบแจ้งหนี้ต่างๆนะค่างวดต่างๆใบแจ้งหนี้ต่างๆนะครับหรือเอกสารที่เป็นใบร้องเรียนนะครับเป็นใบโนติสต่างๆที่แบบถูกยื่นร้องเรียนมานะครับหรือว่าเป็นพวกใบสั่งต่างๆนะครับใบสั่งจากการทำผิดกฎจราจรนะครับเหล่านี้ก็ลองมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงนะราศีสิงห์นะให้ทำเกี่ยวกับคนแก่นะครับไปทำบุญเกี่ยวกับคนแก่คนเฒ่าคนชรานะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขนะครับราศีสิงห์ได้แก่ ศูนย์หกเจ็ดนะครับศูนย์หกเจ็ดสีนำโชคเน้นสีน้ำเงินและสีม่วงนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีธนูนะครับธนูเนี่ยสื่อนำโชคนะครับให้คุณพิจารณาจากเอกสารต่างๆนะครับจะเป็นใบแจ้งหนี้ก็ได้นะครับรวมไปถึงถ้าใครมีเอกสารเกี่ยวกับใบหย่านะครับให้ซื้อเลขที่อยู่ในใบหย่านะครับแล้วก็ เอกสารส่วนตัวที่หมดอายุนะครับเช่นบัตรประชาชนหมดอายุนะครับใบขับขี่หมดอายุอะไรเงี้ยเอกสารที่มันหมดอายุไปแล้วเนี่ยลองเอาตัวเลขในนั้นมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับธนูเนี่ยให้ไปทำเกี่ยวของมีคมทุกประเภทเลยนะครับใบมีดโกนก็ได้หรือจะเป็น พวกเข็มฉีดยาพวกมีดผ่าตัดก็ได้นะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีธนูได้แก่สี่เจ็ดสามนะครับสี่เจ็ดสามสีนำโชคเน้นสีเขียวและสีม่วงนะครับ ต่อมานะครับแหมเราไปไวนิดนึงนะครับต่อมาเนี่ยเราอยู่ที่หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ก็คือราศีธาตุน้ำนะครับราศีธาตุน้ำก็ประกอบไปด้วยกรกฎพิจิกและก็ราศีมีนนะครับราศีกรกฎก่อนนะครับกรกฎเนี่ยสื่อนำโชคของคุณให้พิจารณาจากรหัส เอ ที เอ็ม นะครับรหัส เอ ที เอ็ม แล้วก็เลขท้ายบัญชีธนาคารนะครับเป็นเลขเกี่ยวกับการเงินแล้วก็จุดที่สองเนี่ยที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะครับก็จะสามารถนำโชคให้ได้ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่อยู่หรือยวดยานของชาวกรกฎเนี่ยอาจจะเป็นที่อยู่หรือยวดยานที่มีการชำรุดเสียหายนะครับเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนพันธุซึ่งแปลว่าที่อยู่หรือยวดยานเนี่ยสถิตเป็นปรากเกษตรนะหมายถึงว่าไม่สมบูรณ์หรือว่าการชำรุดเสียหายนะครับแต่ว่าอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่า สิ่งใหม่ๆหรือว่าโชคลาภนั่นเองเพราะฉะนั้นกรกฎก็พิจารณาดูนะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับกรกฎเนี่ยเน้นไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับไปบริจาคพวกไฟฉายพวกฐานไฟฉายก็บอกไฟฉายหรือว่าทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกรกฎได้แก่หนึ่ง สอง หกนะครับหนึ่ง สอง หกสีนำโชคเน้นสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินนะครับ ต่อมานะครับราศีและลัคนาราศีพิจิกนะฮะพิจิกเนี่ยสื่อนำโชคของคุณพิจารณาจากข้อแรกคือคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามนะครับคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามแล้วก็เน้นนิดนึงว่าจะต้อง <coughs> เป็นคู่ที่มีตำหนิหน่อย <coughs> ขออภัยนะครับ เน้นว่าจะเป็นคู่ที่มีตำหนิหน่อยครับเช่นเคยใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วหรือว่าเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือว่ามีลูกติดอะไรแบบนี้ถ้าเกิดคู่ของคุณเป็นลักษณะเนี้ยก็นะให้ลองพิจารณาเลขจากคู่ของคุณนะครับอ่าหรืออาจจะแบบอ่าแต่งงานแต่ไม่ได้จดทะเบียนหรือว่าจดทะเบียนแต่ไม่ได้แต่งงานอะไรแบบนี้หรือไม่ได้แต่งงานเลยไม่ได้จดทะเบียนเลยอะไรเงี้ยครับก็ลองมาลุ้นได้นะครับ เคล็ดลับเสริมดวงครับทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือผ้าขาวห่อศพนะครับคือผ้าดิบสีขาวเนี่ยที่ใช้ห่อศพก็ลองไปทำดูนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีพิจิกได้แก่เก้า สี่ สามนะครับเก้า สี่ สามสีนำโชคเน้นสีส้มแล้วก็สีเขียวนะครับ ต่อมานะครับราศีและลัคนาราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยสื่อนำโชคนะให้พิจารณาอย่างแรกก่อนจากบุตรบริวารนะครับหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะคนที่อายุน้อยกว่าจุดที่สองก็คือบิลค่าไฟนะครับลองเอาตัวเลขค่าไฟที่คุณจ่ายทุกเดือนทุกเดือนนะเดือนนี้ลองเอามาลุ้นมาเสี่ยงดูนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำดื่มสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คสายยางยาวสิบห้าเมตรเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมีนได้แก่ศูนย์ แปด สองนะครับศูนย์ แปด สองสีนำโชคก็เน้นสีขาวและสีเหลืองนะครับ ต่อมานะครับ จับได้หมายเลขสองหมายเลขสองเนี่ยก็เป็นธาตุดินนะครับราศีธาตุดินเนี่ยก็ได้แก่ราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรหรือมกรนะครับเรามาที่ราศีพฤษภก่อนราศีพฤษภนะครับหรือว่าลัคนาพฤษภเนี่ย สื่อนำโชคของคุณนะครับจะมาจากการเจ็บป่วยของตัวคุณเองนะครับช่วงนี้ราศีพฤษภก็ระมัดระวังการเจ็บป่วยสักนิดนึงปัญหาสุขภาพรุมเร้านะครับตัวหมอแมนเองก็ลัคนาพฤษภนะครับป่วยตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับก็ดูเรื่องการเจ็บป่วยถ้าเกิดมีบิลค่ายามีเลขห้องโรงพยาบาลก็สามารถนำมาลุ้นมาเสี่ยงได้จุดที่สองเนี่ยราศีพฤษภให้พิจารณาจากคุณแม่นะครับหรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับให้ราศีพฤษภไปทำบุญถวายสังฆทานยานะครับสังฆทานยาเนี่ยกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยอย่างที่สองเนี่ยก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตายนะครับทำบุญลงศพพระขาวศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติและเป็นเจ้าภาพงานศพนะครับแล้วก็ทำให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับช่วยพระที่ป่วยอย่างนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีพฤษภได้แก่ สองศูนย์หก นะครับ สองศูนย์หก ครับ สีนำโชคเน้นสีขาวและสีน้ำเงินนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกันสื่อนำโชคของคุณได้แก่คุณแม่ครับหรือว่าญาติที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับเพราะว่าคุณมีดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภเล็งลัคนาราศีและเป็นเทวีโชคด้วยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับจุดที่สองนะครับก็คือยอดเงินฝากของคุณคุณฝากเงินในบัญชีเท่าไหร่นะครับก็ลองเอายอดอาจจะเป็นเลขท้ายก็ได้หรือว่าเลขข้างหน้าก็ได้ลองมาลุ้นมาเสี่ยงดูนะครับเงินฝากในบัญชีนะครับและแน่นอนครับดาวจันทร์เด่นสวยอย่างนี้นะครับเคล็ดลับเสริมดวงก็ทำเกี่ยวกับน้ำนั่นเองนะครับน้ำดื่มสิบห้าขวดสิบห้าแพ็คหรือสายยางยาวสิบห้าเมตรนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกันได้แก่หก สอง แปด สีนำโชคเน้นสีน้ำเงินและสีขาวนะครับ ต่อมาครับราศีมังกรหรือว่ามังกรนะครับ สื่อนำโชคของคุณอยู่ที่การเจ็บป่วยของบุตรบริวารครับคือไม่ได้มาแช่งว่าบุตรบริวารจะเจ็บป่วยแต่ถ้าเกิดว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้มีบุตรบริวารที่เจ็บป่วยไม่สบายนะครับก็บางทีอาจจะได้ลาภจากจุดนี้นะครับเป็นทุกขลาภก็ได้ รวมไปถึงนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีค่าเลือดหรือค่าสายตาค่าความดัน เช่นคุณไปตรวจสุขภาพหรือว่าไปหาหมอในช่วงนี้แล้วคุณได้ไอ้ค่าตัวเลขพวกนี้มานะครับค่าสายตาค่าเลือดค่าความดันพวกนี้สามารถเอาตัวเลขพวกนี้ครับมาลุ้นมาเสี่ยงอาจจะเป็นโชคเป็นลาภให้คุณได้นะครับนี่คือราศีมังกรเคล็ดลับเสริมดวงครับแน่นอนครับทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับทำบุญให้กับมูลนิธิคนตาบอดทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมังกรได้แก่หนึ่ง สอง หกนะครับสีนำโชคเน้นสีแดงสีขาวและสีฟ้าครับ และแน่นอนครับลูกปิงปองลูกสุดท้ายของเราเนี่ยเป็นหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามก็คือราศีธาตุลมนั่นเองนะครับราศีธาตุลมก็ประกอบไปด้วยราศีมิถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับเรามาที่ราศีมิถุนก่อนราศีมิถุนเนี่ย คล้ายๆกับหลายราศีเลยเพราะว่าสื่อนำโชคของคุณเนี่ยมาจากการเจ็บป่วยของตัวคุณเองนะครับวันนี้มีหลายราศีที่สื่อนำโชคมาจากการเจ็บป่วยนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันตัวหมอแมนเองก็ด้วยนะครับการเจ็บป่วยของตัวเองนะครับราศีมิถุนลองพิจารณาดูรวมไปถึงนะครับที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะนะครับเพราะชาวราศีมิถุนนะมีดาวพุธนะซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเกี่ยวกับทรัพย์สินด้วยดาวดวงนี้เป็นประเกษตรเล็งลัคนาราศีถ้าเกิดที่อยู่ของคุณหรือยวดยานพาหนะของคุณเนี่ยมีการชำรุดเสียหายทรุดโทรมต้องซ่อมแซมก็จะสามารถนะครับนำเลขเหล่านั้นเนี่ยมาลุ้นมาเสี่ยงจะเป็นโชคลาภได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นราศีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคมีสิทธิ์ได้โชคจากสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับเคล็ดลับเสริมดวงราศีมิถุนครับอย่างแรกให้ไปทำกระดิ่งกระดิ่งเงินกระดิ่งทองหรือว่าระฆังเงินระฆังทองนะครับอย่างที่สองทำบุญเกี่ยวของมีคมทุกประเภทเลยครับจะเป็นเข็มฉีดยาหรือมีดผ่าตัดก็ได้ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมิถุนได้แก่เก้า สี่ สาม สีนำโชคเน้นสีส้มและสีเขียวนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีตุลราศีตุลเนี่ยสื่อนำโชคของคุณให้พิจารณาจากผู้ใหญ่ในบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับบางทีคนที่อยู่บ้านเดียวกันก็ได้นะครับอาจจะนำโชคมาให้นะครับแล้วก็จุดที่สองเนี่ยก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านครับหรือว่าช่วงนี้ถ้าคุณได้ไปเช่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่าบูชาเครื่องรางของขลังอะไรบางอย่างมานะครับก็ให้พิจารณาตัวเลขจากจุดนั้นอาจจะมี code number นะครับหรือตัวเลขอะไรที่น่าสนใจสามารถนำมาลุ้นมาเสี่ยงเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับเคล็ดลับเสริมดวงราศีตุลครับเน้นการวิปัสสนากรรมฐานการถือศีลปฏิบัติธรรมเลยอย่างที่สองเนี่ยให้เน้นการทำบุญด้วยสังฆทานยานะครับหรือว่าทำบุญพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีตุลได้แก่ สี่ห้าเก้านะครับสี่ห้าเก้าสีนำโชคเน้นสีเขียวสีเหลืองและสีส้มครับ ต่อมานะครับราศีและลัคนาราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยสื่อนำโชคของคุณให้พิจารณาจากอุบัติเหตุรอบตัวนะครับคุณมีดาวอังคารที่อยู่ในเรือนโชคลาภแล้วดาวที่ทับลัคนาราศีคุณคือดาวเสาร์เสาร์กับอังคารเนี่ยไม่ถูกกันครับเป็นคู่ดาวแห่งพวกอุบัติเหตุภัยจากของมีคมแล้วก็การเจ็บเนื้อเจ็บตัวฟกช้ำดำเขียวถ้าเกิดเหตุไม่เกิดกับตัวคุณเองครับคุณสามารถพิจารณาเหตุที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยจากรอบๆตัวคุณได้หรืออาจจะจากข่าวก็ได้นะครับจากคนรอบตัวอย่างเงี้ยสามารถหยิบยกนะครับตัวเลขจากสถานการณ์รอบตัวเนี่ยมาลุ้นมาเสี่ยงได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเหตุที่เกิดกับตัวคุณนะครับเอาเกิดจากสิ่งรอบข้างเนี่ยก็ได้นะครับคนรอบตัวก็ได้นะครับ แล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงครับราศีกุมเนี่ยเน้นทำบุญเกี่ยวกับคนแก่คนเฒ่าคนชราครับอย่างแรกเนี่ยคือคนชราอย่างที่สองทำบุญเกี่ยวของมีคมครับจะเป็นใบมีดโกนก็ได้จะเป็นมีดผ่าตัดหรือเข็มฉีดยาก็ได้ครับเลขนำโชคสามหมายเลขราศีกุมได้แก่ห้าสามเจ็ดนะครับห้าสามเจ็ดสีนำโชคเน้นสีส้มแล้วก็สีม่วงนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับนะอาจจะค่อนข้างกระชับนิดนึงนะสำหรับนะความยาวของคลิปนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบนี้ลักษณะนี้นะฮะต่อจากนี้ไปนะครับแต่ในส่วนวันนี้ก็ถือว่าหมอแมนก็พูดนานๆไม่ค่อยได้ด้วยครับมีการไออยู่ตลอดเวลาก็จะต้องตัดคลิปซอยออกเนี่ยหลายเทคเลยนะครับนะก็ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็เมื่อได้รับชมนะตัวเลขไปแล้วก็ขอให้ท่านนั้นมีโชคนะครับจากตัวเลขที่หมอแมนได้ให้ไปด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ